อกว่าจะเอาตัวไหนไปลองเพราะว่าไหนๆวันนี้เราก็จะทำแบบทำงานกับเขาทั้งที่แล้วอะเราก็ต้องรู้หน่อยว่าของมีอะไรบ้าง
เป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าเป็นคำถามที่ยอด้นิยม
โอ ถ้า
ก็ธ
อืมุ
รกิจถูกกฎหมายครับก็มีใบอนุญาตขายตรงมีใบอนุญาตทำธุรกิจเครือข่ายถูกต้อง
ถูกกฎหมายแน่นอน ค่ะ
สินค้ามีอย.ทุกตัวครับผม
ฮะ
อืม
เปิดมาแล้ว2 ปี
2 ปีฮะ
2 ปีค่ะ
ฮะ ก็เข้าไปศึกษากันได้
ครับผม เป็นธุรกิจที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกมันมีธุรกิจแบบนี้เยอะอยู่แล้ว
ใช
ครับ
นะครับผม่ซึ่งก็ช่วยเหลือนักธุรกิจไทยทุก
ช่วยเหลือ
ก็เป็นทาง
อย่าง
ถือว่า
เลือกหนึ่งแล้วกันเพราะ
ใช
ครับ
บางค่นก็ชอบบางคนไม่ชอบบางคนไม่รู้
แล้วแต่
อืม
แล้วแต่จริตเนาะ
บางคนก็แล้วแต่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
แล้วแต่จริตถูกต้อง
ลองดูไม่เสียหายเอาจริงลองดู
ใช่ค่ะ
แต่ผมผูกพันมากนะน่ารักมากเลยทีมงานอินดีมทุกคนนะเวลาไปเจอผมเองไปใต้ไปอีสานไปเหนือไปเห็นเนี่ยส่วนใหญ่คือเหมือนกับว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกัน
ครับ อืม
ให้เขาได้มีทางเลือก
ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วเราแต่ก็ดีแบบไม่ชอบที่แบบคนมาอวดรวยกันแต่นี่แบบว่ามาอวดกันไม่ใช่ว่ามาตั้งใจช่วยกันปลดหนี้แล้วก็ช่วยกันนะ
ให้เป็นครอบครัวกันจริงๆช่วยเหลือกันจริงๆ
ผมว่าน่ารักผมว่าน่ารักจริง
อ้าวโทรกันมาได้เลยนะครับนี่โทรอยู่ใช่ไหม ทีมงานเรารับสายอยู่
0834462444 นะครับ
ครับผม
ผมดูอย่างเดียวเบื่อแล้ว เมื่อไหร่จะได้โทร500กว่าครั้งแล้วนิ้วป้าจะล็อกแล้ว
โอ
นี่เดี๋ยวผมจะบอกนี่อินดีมอีก2สายแต่
้
ค่ะ
อินดีมเขามีของขวัญมาให้ด้วยสำหรับคนที่โทรไม่ติด
อืม
ครับ
เดี๋ยวอยู่จนถึงสายสุดท้ายเดี๋ยวอินดีมจะโทรไปหาเอง
จริงมา
โอ้เหรอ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 
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ไหนๆก็มาแล้วค่ะ
โอ
โอ้ สุดยอดสุดยอดจริงๆ
ถ้าใครอยากให้อินดีมแจกเพิ่มพิมพ์อินดีมมาเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะแจกให้เพิ่มไม่ใช่สิ
จะสุ่มโทรเองใช่ไหม
ของเราให้ยืมอินดีมเขาให้
อืม
สนับสนุนเพิ่ม
สนับสนุนเพิ่ม อ่ะตอนนี้รออะไรนะ
รอคนโทรมาครับรอคนโทรมา
อ๋อเหรอเราไม่ค่อยมีคนโทรมาหรอ
ไม่เขาโทรมาละโทรอยู่กำลังตรวจสอบอยู่
โทรมาแล้วแต่ว่าเคลียร์กันอยู่ครับเคลียร์กันอยู่เรากำลังเร่งให้มันเร็วขึ้นนะครับต่อคิวกัน
เนื่องจากผู้ add ไลน์ตอนนี้เป็นประมาณหลักหมื่นแล้วมันเวลา
โห
double check มันจะ
อ๋
โอ
อ๋อ
อ้อ้าว
โทรศัพท์
มีคนมายืนยันครับว่าร่วมธุรกิจกับอินดีมแล้วได้คนอินดีมได้เลยครับอะไรวะคือร่วมธุรกิจแล้วดีอ่ะ
อืม
อืม
อ๋อ ร่วมธุรกิจกับคนกับอินดีมได้กับคนอินดีมได้เลยครับ
ดี